นี่เป็นเขาแหลมสกายวอล์กณเขื่อนวชิราลงกรณ์
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เขาแหลมสกายวอล์กนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือสะพานแก้ว ซึ่งอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมนั่นเอง ที่นี่เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของเขื่อนวชิราลงกรณ์ รูปร่างของสะพานก็มีลักษณะคล้ายๆกับตัวที ความยาวของสะพานแห่งนี้มีความยาวถึง 34 เมตร และความสูง 8 เมตร พื้นของสะพานในช่วงต้นๆจะปูด้วยกระเบื้อง ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับแผ่นไม้ ต่อจากนั้นก็เป็นกระจกใสสะอาด ซึ่งความสูงขนาด 8 เมตรนี่ก็ทำให้รู้สึกหวาดเสียวได้ค่ะ มองเห็นทิวทัศน์ด้านล่างได้อย่างชัดเจน เราสามารถเดินไปจนสุดสะพาน แล้วตรงจุดนั้นคือจุดชมวิวที่สวยที่สุดค่ะ ระเบียบปฏิบัติของการขึ้นบนสะพานแก้ว หรือสกายวอล์กแห่งนี้ ก็เหมือนสะพานแก้วทั่วๆไปนะคะ เนื่องจากพื้นสะพานเป็นแก้วใส จะทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้ เพราะฉะนั้นจึงกำหนดขั้นตอนในการเข้าชมดังนี้นะคะ เวลาจะขึ้นชมต้องถอดรองเท้าที่เราสวมไปออกก่อน จากนั้นให้สวมเฉพาะถุงเท้าเดิน หรือถ้าไม่มีถุงเท้า ก็เดินด้วยเท้าเปล่า หรือเราจะเปลี่ยนรองเท้าที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ก็ได้ การขึ้นบนสะพานก็เหมือนกัน จะขึ้นพร้อมกันครั้งละไม่เกิน 20 คนเท่านั้น เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อเดินต่อไปจนสุดสะพาน ตรงนั้นก็จะมีน้ำตกสาย สวยงามมากเลยทีเดียว
ว่าไงคะคนสวย
มาถ่ายรูปที่สกายวอล์คค่ะ
มาสกายวอล์กมาถ่ายรูปนะคะ ค่ะพี่แกสอนเป็นไงบ้าง
เสียวดีเหมือนกันค่ะ
<laughs> เสียพอสมควรเนาะ
ค่ะเสียวค่ะแต่ร้อนไปหน่อยนะ
ค่ะ ร้อนไปหน่อยไปเข้าร่ม
แดดกำลังร้อนทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีลมพัดโกรกก็ตาม เพราะช่วงที่เดินบนสะพาน เป็นช่วงบ่าย สะพานนี้จึงรับแดดเต็มๆ เพราะฉะนั้นอากาศจึงร้อนมากค่ะ บริเวณด้านขวาของสะพาน ก็จะมีทุ่งหญ้า ซึ่งลาดชัน เพื่อให้นักท่องเที่ยวและเด็กๆได้ลื่นไถลลงไป โดยมีหญ้าเขียวๆ นุ่มๆ คอยรองรับเป็นที่สนุกสนาน ตรงนี้เลยค่ะ เนินสไลด์สำหรับเด็กๆ หากท่านมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ ที่นี่ สกายวอล์ค ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นี้เองค่ะ